สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวฮิตาชินะครับ ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ เก็บงานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่ครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ต่อรองนะครับ มาคุยกันได้เลยครับว่าอยากซื้อราคาไหนนะครับ สภาพนี้นะครับ เก็บงานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าอยู่ครบนะครับ เอวแน่นนะครับ เฟรมสวยนะครับ โซ่ดีนะครับ โซ่เต็มนะครับช่วงล่างนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครหาไว้ใช้นะครับ ก็ นี่ครับ ระบบแอร์นะครับ ติดฟิล์ม ระบบแอร์เช็คให้ใหม่นะครับ ติดฟิล์มให้นะครับ แล้วก็ซีลกระบอกก็เก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เอวแน่นนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเท่าไหร่นะครับ ก็รถไม่ค่อยได้ซื้อมาเลยนะครับ ก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับใครหาไว้ยกอ้อยนะครับ หรือว่าตักหินตักทรายใส่รถดำนะครับ ยืนบ่อ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ งบน้อยผ่อนสบายนะครับ ดาวก็อยู่ประมาณ มาคุยกันได้นะครับคันนี้นะครับ อยากดาวเท่าไหร่นะครับ คุยกันนะครับ ว่าไฟแนนซ์จะจัดได้เท่าไหร่นะครับ เป็น ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ เอวแน่นนะครับ ตัวสบายเลย ตัวเดินแรงนะครับเนี่ยนี่ นี่ ระบบไฟนะครับเราก็ เก็บให้นะครับ ดูการทำงานเลยนะครับ ใครอยากซื้อขายแลกเปลี่ยน return ได้หมดนะครับอยากมีรถเก่ามาร์กตรงมาร์กตีสองร้อยนะครับหรือว่ารุ่นไหนก็มาคุยกันได้นะครับอยากซื้ออยากขายนะครับซื้อได้ซื้อนะครับหรือเอามา turn เป็นเงินดาวน์หรือว่าอยากขายออกเลยก็เลิกกิจการนะครับหรือว่าอยากขายออกก็ราคามาคุยได้นะครับ ถ้าคุณอยากขายเท่าไหร่เราซื้อได้ซื้อนะครับซื้อไม่ได้ก็ผ่านก่อนนะครับถ้าเราซื้อได้คุณอยากขายก็มาคุยกันครับ ได้หมดนะครับอยู่จังหวัดไหนขอแค่บอกนะครับ ว่าคุณอยากขายนะครับส่งรูปมาได้เลยนะครับ โอ้ นะครับ
ได้
ระบบได้ไหม
เอาแต่ระบบได้
ถึงจะเก่าแต่ใช้ได้ เฟรมสวย
ได้ ได้
แอร์เย็นป่ะ โซ่ดีโซ่ได้นะครับ โซ่ลิงยังหนาอยู่โอ้ไม่มีแตกนะ sprocket ฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ยังได้อยู่โอเคอยู่ ครับ ฝั่งนี้ เปลี่ยน sprocket ใหม่นะครับเฟรม สวยนะครับเฟรมได้อยู่ ไม่มีก่อนเลยนะครับปั๊ม บูมามสวยนะครับ โอ้ โอ้ เสียงเครื่องก็นิ่งอยู่นะครับ ไม่มีไอไอไม่มีควันเลยทำงานไอ ทำเมื่อกี้นะครับ ถือว่าเครื่องดีนะครับ ราคานี้นะครับเจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับสนใจมาดูได้นะครับอยากให้เก็บตรงไหนเพิ่มก็มาคุยกันได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ทำสีให้เรียบร้อยนะครับ ซีลกระบงกระบอกก็เก็บให้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ติดฟิล์มให้นะครับ อยากเก็บตรงไหนก็มาคุยกันนะครับ เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ผมนะครับภายในภายในนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยโอ้ เย็นเกิน โอ้ นี่ครับ ภายนงภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปดแปด นะครับ ย้ำ ศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปดแปด นะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับ อำเภอบางแพนะครับ นี่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ